สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่ไพโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้องนะครับเพิ่นเป็นคนฝันแม่นพี่น้องถือเลขประจำเทวดาเลี้ยงนะครับ แต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยได้ซื้อหลายนะครับงวดนี้ก็ตามเพิ่นเป็นครั้งแรกลองติดตามเบิ่งว่างวดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นมักตัวใดเน้นตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับสวัสดีครับแม่ไพครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายได้แม่ไพ
จ้าสุดท้ายมื้อสิเอา
มือสิเอาเนาะ
มื้อสิเอามื้อสิได้ตัว
อีแม่คัดให้แล้วเนาะบัดนี้
จ้าคัดให้เอาตัวนี้ละ
อืม อืมเดี๋ยว
เน้นๆเลย
จังถามความฝันคุณแม่ว่าฝันอะไรมื้อสุดท้าย
สี่ศูนย์
มีฝันยังไงบ่
สี่ศูนย์
อืมฝันได้บ่แม่มีฝันไหมบ่
สี่ศูนย์กับอัน กับ
บ่อ่านฝันไหมมันฝันอะไรเรื่องมากันเก่า
อันฝันใหม่นั่นคือจะเอาหกสี่เนี่ยล่ะสี่หกนี่ล่ะ
อืม
กับสี่หนึ่งนี่ล่ะ
ว่าอันถามความฝันแม่นะ
ตามตามความฝันนี่ ถือว่าเลขสิมีศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สี่นี่คือเก่าอยู่
อืม แต่ตัวเก่าเนาะ
ตัวเก่า
เพราะว่าแม่
สี่ศูนย์
ที่แรกแม่ฝันได้ก็ก็สิให้
มันมัน
เก้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะแม่ฝันอะไร
มันมันฝันแต่ที่แรกค่ะโพดไหม
เออเออแม่ฝันอะไรตอนนั้น
ตัวนี้ก็ยังมาย้ำนะสี่ศูนย์คือเก่าน่ะ
อื ม
บ่บ่ถิ่มมันดอกตัวนี้
ที่ที่แม่อันว่า เทิงอันเล่าเนาะตัวเล่าเนาะแม่ศูนย์แห้งเนาะ
ต้นเราศูนย์แห้ง
แล้วสี่ศูนย์เนาะ
แมน
อันเก้าศูนย์เนี่ยอิหยังก่อนฮะ
อันศูนย์เก้านี่ ศูนย์ศูนย์เก้านี่มันเพราะว่าสิเอาอันเก้าสี่ศูนย์
อืมอันแล้วเขาตีกันเนาะ
สี่เก้าศูนย์ไปจั่งซี้แหม
เออเขาตีกันเนาะย่าเนาะ
แม่น
สามตัวเนาะ
สี่เก้าศูนย์
สี่
เก้าสี่ศูนย์ไปจั่งซี้ล่ะ
อืมเก้าสี่ศูนย์เนาะ
ก็สิมากลับกันตัว
อืม
กับหนึ่งหกนำแน่ตอนนั้นแสม
เออเออ ยายมักเนาะ ผมสุดท้ายยายยังมักตัวเก่าอยู่
แม่นเอาตัวมักตัวเก่าสี่ศูนย์คือเก่าอยู่
สี่ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
แม่น
สี่ศูนย์
มันมันฝันแต่แต่ที่แรกมันเรียกออกที่แรกเลยแหม
เอออันตัวนี้
เออแม่น
สี่ศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย
ตั้งแต่มื้อเรียกออกที่แรกเลย
อืมต่อมือมัดแล้ว
มันต่องวดไหม มันมาฝันต่อ
เออ ให้เก้าศูนย์กับกันหกศูนย์นั่นเนาะยายเนาะ
มัน ก็เลยจำไว้ตัวนี้ล่ะ
อืมได้มักตัวนี้อืม
แม่น ต่อมาก็บ่ปานใดก็สิเอา
แต่มีสิบหกเนาะยายว่า
อืมอืม สิบหกหกสิบเอ็ดนำ
หกหกสิบเอ็ด อืม
เราก็ต้องกลับไปจั่งซี้ล่ะ
เออ
เออสี่ศูนย์อยากเน้นอยู่ดอก
มีอยู่บ่ยายเบิ่แล้วเนาะ
แม่น
เอาซ้ำนี่เนาะ
ส่ำนี้ล่ะ
ต้องบ่หลายเนาะมักให้เพิ่นเน้นให้เน้นเพิ่นตัวใดยายให้เน้น
คันเน้นสี่ศูนย์
เน้นที่ศูนย์มักก็หมู่
แม่นสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
เน้นเราต้องกลับนำ
ให้มักสี่ศูนย์เนาะอืม
แม่นห่าเที่ยความฝันนี่มันมันอาจสิกลับได้
เก้าศูนย์ยังมักอยู่บ่ยายเก้าศูนย์ก็มักอยู่เนาะ
เก้าศูนย์ก็มัก
อ๋อเอาสองอันนี้เนาะ หกศูนย์ ระวังเนาะ กัน
มันอาจจะออกตัวเก่า
อืมอืมอาจจะตัวเก้าก็ได้เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าก็อาจจะเป็นกลับหัวก็ได้อาจารย์
เก้าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
อืม
มันอาจสิหกศูนย์ศูนย์หกนำ
เออว่าอาจจะกลับหัวเนาะ
มันสิกลับหัวแม่นบ่ แม่นเดะ
คือจะ คลิปแรกที่ผมมาสัมภาษณ์ยายเนาะ
จ้ะ
ยายว่าให้มาสี่เก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์
แม่น
ยายก็มาฟันไว้ในแง่ไข่มดแดงบักหลายเนาะ
ว้ายฝันแม่นอีหลีเดี๋ยวนี้ตอนแย่นี่
เออ
ทางเอาแต่ว่าซั่นห้างห้างหนึ่งมันห่าง
เออ
แง่ก็ไปเอาได้ห่างมันบ่มี วันนี้เดียวก็ไปอยู่สูงสูงเด้สูงคัก
อืม
ยื้อเอาว่าซั่นยื้อ แล้วถึงอีหลี ไปมันถึงสวกสวกไปไปนั่นขูลงมาว่าซั่นใส่วิ่ง
เออ
ว้าโตใครซะมาหลายแต่ห้างนี่ว่าซั่นคนคือบ่เอาพะนะว่า ห้างเดียว
ครับ
ขอดอกปออยู่สูงๆพุ่นน่ะ
เออได้เต็มวิ่งเลย
ได้เต็มเงี้ยมาเทใส่คุ
เออ
น้ำปานน้อยๆนะเอาน้ำมาหน่อยแต่ห้างนี่ว่าซั่นดอก
ได้ตะไคร้
น้ำน้ำอยู่ในคุน่ะแขนเศร้าเงาอยู่ในคุเห็นไหม
เออ
ต้องว่าคือจังซี่ล่ะวะ
อืม ก็เลยว่าเลขที่ให้ยายไปเขาแล้ว
มันมันมาย้ำตัวนี้ล่ะจังมัน
เออเออ ยายเลยว่าเลขที่ให้ไปแล้วมันเขาแล้วอืม
มันมันสิเข้าอยู่คือว่า
อืม
ต้องมีศูนย์แท้ๆเลยล่ะมัน
งวดเนี่ย
งวดนี้
มักศูนย์แห้ง
ศูนย์
อืมนะครับก็ยากกว่านี่แหละสี่ศูนย์เก้าศูนย์กันหกศูนย์นะพี่น้องอย่าว่ากันนะ
แม่นอยู่หกศูนย์อยู่
<laughs> เก้ากับหกตัวเดียวกันเนี่ยนะ
สิเอาอยู่หกศูนย์ศูนย์หก
เอออย่าลืมนะพี่น้องนะครับแต่ว่ายากกว่าอีกตัวหนึ่ง คือสิบหกหกสิบเอ็ดนะครับ
อืมแม่น
เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะอืม แล้วเอาซ้ำนี่แหละเอาหลายแล้วมันสิมันสิ
จ้าจ้า มันมันสิบ่มีเงิน
มันสิลายมันสิว่ามีหมูซื้อเนาะ
จ้า
<laughs> เอาผมซื้อก็ได้ยากก็เป็นยังครับเออ ผมซื้อก็ได้ผมซื้อก็ได้เนี่ยเออเนี่ยผมซื้อดอก เอานะนะครับ ยายก็ให้ตัวนี้เด้อนะครับมาตามโค้งสุดท้ายแม่ไพ่แล้วนะครับ
จ้าตามสุดท้าย
เออให้ซื้อนำเด้อนะครับ
ขอให้ได้เด้อ
อืมยายว่า
เทวดาก็ได้
ยายมักแห้งกับหมูเป็นสี่ศูนย์
ที่สถาน ที่ศูนย์มักแห้ง
มักแห้งกับหมู
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ลองมากับเก้าศูนย์
แม่น
นะครับ แต่ว่าก็ยังก็เป็นเลขชุดแรกแล้ววะเนาะยายเนาะ
เลขมันสิยังตัวเก่า แม่น
เลขชุดแรกไล่ของยายได้เนี่ยสี่ศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย
แม่น
ตัวกันหกศูนย์อย่าพลาดเด้อนะครับกัดตำแหน่งนะครับ
แม่น
เก้ากับหกตัวเดียวกันกับสิบหกหกสิบเอ็ดเนี่ย
อืม กับผู้มาสัมภาษณ์นี่ล่ะก็สิหกศูนย์นี่ล่ะ
เออ ครับสิบหกน้ำหกสิบเอ็ดน้ำ
มันมันสิตัวเดียวนำ
มันซื้ออะไรบ่นะครับเลขสิบหกหกสิบเอ็ด
คำฝันตองจักหน่อยบ่
อืมนะครับผู้ใดมักน้ำก็ซื้อเด้อนะครับยายมักแห้งเด้อนะครับในวันนี้สี่ศูนย์
อืม
ตามนี่แหละความฝันคุณยาย
ให้มันเข้าขออย่างเดียวให้มันเข้าสี่ศูนย์
อืม มันเข่าเนาะยายเนาะสี่ศูนย์หกศูนย์เนาะ
คันสี่ศูนย์นี่ให้ได้นำเด้อ
ครับ <laughs> เอฟซีก็มีแต่ผู้ใจดีเลยยายเด้อนะครับนี่เราพญายแล้วก็นั่งที่แต่ยายไปใส่บ่ได้บ่
แม่น บ่จั่งซี้ล่ะ
ไม่ใช่
พอลูกก็ได้จมหัวลูกอยู่
เงี้ยวเงี้ยว
ได้ซ้ำนี่เนาะพอพ่อลูกเหี่ยวได้เนาะ
อืม
สิย่างย่างน้ำสีพ่อได้บ่
บ่
บ่ได้เลย
นี่ล่ะลูกนี่ล่ะเอายัง
ไงหลัง
สิหงายหลังเดียวอื
หงายหลัง
ม
ถือหลัง
แล้วมีแต่ว่า
ลูกนี่ล่ะสิเฟียนำ
แล้วมีแต่ถือไม้ขับเอาเสียเนาะ
น้ำหลังน้ำยางไร
ค้ำก็บ่ได้
โอ้ถือไว้เสื้อ
เอามาไว้แล้วก็เฮ็ดบ่ได้
โอ้ถือไว้พ่อได้จับซื้อเนาะ
บ่ได้จับอัน
บ่แม่นว่าถือหลายอย่างเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าแค่ว่ามานอนจม
ผู้ย่างสิแม่นลูกพาย่าง
อืมพอออกกำลังกายเนาะ
แม่น
อ้าวนะครับแม่ไพเพิ่นก็ลำบากเนาะเพิ่นก็
ลำบากคักทุกข์ยากหลายเอ้ยเทวดาเอ้ย
อืมงานก็ไปเฮ็ดบ่ได้
อืม
ตัดอ้อยตัดมันเขาเขาลังบ่พอเนาะยายเนาะ
บ่กำลังก็มันก็เฒ่าแล้วเฮ็ดจั่งใดไปนำเด็กน้อยบ่ได้
อืม ครับผมหน้าเห็นหน้าเพื่อน
แต่นามาก็มื้อนี้ล่ะนาบักหวาดนี่ล่ะ
มีแต่เทวดาเลี้ยง
เทวดากินเงินเทวดายังว่า
กินเทวดาได้เนาะยายเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ซื้อหลายซื้อทีละเศร้า
ซื้อแต่ละซาวก็พอได้จุนเกียร์หนึ่งไหม
อืมเฮาไปซื้อร้อยมันเดี๋ยวเงินมาใส่มันบ่มีรายได้
พอ เอาตามบุญเฮานี่ล่ะ
ตามบุญเนาะยายเนาะ
เฮาบ่ได้หา
อ้าว เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดโชคดีนำยายก็ต้องคอยซอยเหลือยายเด้อนะครับ
อืม
ตัวยายว่าสิ
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะกับหมาน้อยตัวนี้ล่ะ
มาหน่อยเป็นหมู่
มันเป็นหมู่
<laughs> นอนกันนอนนั่งบนนอนหนุนตักเนี่ยแพงยาย
พู้นแหล้วรู้คือหยังนี่
<laughs> นะครับ
แต่พัดเอามาเลี้ยงถูกเลขดี
เจ้
ดีนี่
อืมตัวนี้เด้ยาย
แม่น นี่ล่ะ
อืม
แต่พัดเลี้ยงหมาตัวนี้ถืก
กุนเนาะ
คักอีหลีเดะ
อ๋อ
แต่ว่าว่าอีค้ำอีคูนพู้นล่ะเนาะ
เจ้โอ้สั่งซื้อมาซั่นเด้ยาย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยเอาไว้พี่น้องนำกัน นี่พี่น้องเนี่ย
แม่น
<laughs> เห็นว่ามันนอนตุกตักยาย
บอกมันรู้
<laughs> อันนู้นเนาะ
มันแพงเจ้าของคือหยัง
เพียงไอ้ของเนาะ
แม่น
อืม
เลี้ยงมันมาแต่น้อย
ครับเพิ่นมาย้ำอีกบ่ยาย
นะ
ตั้งแต่เฮาให้มานี่ซัวย้ำเลขตัวเก่าบ่ตาม
จำได้ตัวเก่าคือเก่าอยู่
บ่หมายถึงว่า
บ่บ่ย้ำ
ฝันนี่แหม
จั่งว่าความฝันนี่แหล้ว
ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเลขตัวนี้อะ
ลักษณะตัวเดียว
คือเก่า
คือเก่า
อาดเนาะ
มักมักอีหลี
สี่ศูนย์งวดเนี่ย
สี่ศูนย์นี่เลขสิมีสี่แท้ๆเลยล่ะ
อืมสี่ก็มี
มัน สี่
เฮาสี่ยังใส่อืมศูนย์ก็ได้
คันบ่ คันแม่นศูนย์คันสิเอาเลขตองก็สิเอาศูนย์สี่สี่ไป
อืมศูนย์สี่สี่นะยายเนาะ
คันเลขตองเด้สี่สี่ศูนย์คันแม่นเอาเลขตองเด้นี่
อืม ครับให้มักเบิ้ล
มักมักเบิ้ล
ก็คือเอาสี่ใส่เป็นสี่สี่เลย
แม่นเอาสี่สี่เลย
อืมนะ
สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ไปจั่งซี้ล่ะคันแม่นเลขสามตัว
ครับผม อืม ถือว่ายายฝันดีอย่างน้องวันนี้เนาะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่สี่ไปจั่งซี้ล่ะ
ครับผมจะให้โชคให้มานำคุณยายเด้อนะครับบ่เลยมาตามให้แล้วแม่ไพ่โค้งสุดท้ายว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่เพิ่นฝันดีบ่จังไดเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นยังมักตัวเก่านี่ล่ะเพราะว่า
มักตัวเก่าคือเก่า
ฝันในแง่ไข่แดงเต็มกะคุเนาะครับเนาะ
นี่ล่ะ
อืมแต่ว่าสิบหก หกสิบเอ็ดนี่ซื้อได้ก็ซื้อเนาะยายเนาะเป็นเลข
อันอันนี้มันอันอันนี้ก็สิหกเขาสิแล้วก็สิแถมไปจั่งซี้นะ
อัน อืม ยามน้อมยามเป็นเลข เลขคู่มันรวมจะซื้อได้บ่เนาะครับเนาะ
สิมีหก ก็ย้านมีหกจั่งซี้แหม
อืมอืมแต่ว่ายายก็ให้โดนแล้วเนาะ
จ้า
ครับก็น่าจะเป็นโชคเด้อนะครับในงวดนี้
จ้า
คุณยายก็ให้มาแล้วนะครับ เอาสรุปนะครับว่างวดนี้แม่ไพ่ยังย่ำตัวเก่านะครับ ยังมักตัวเก่า
มักตัวเก่า
อืมให้ไปแล้วก็ฟันว่าได้แง่ไข่บ่แดงได้บักหลายนะครับ
แม่น
เต็มกับครูยายก็ว่า
ฝันดีคักอยู่ดอก
อืมสี่เก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์
อืม
ก็ว่าสี่ศูนย์มักกว่าหมู่นะครับ
จ้า
เก้าศูนย์หกศูนย์นี่ก็มักคือกันแต่ว่าก็ล่องล่องลงมาจักหน่อย
มักมักอยู่ ก็สิลงลงลองมาล่ะ
อืม แต่ว่าก็ไอ้ซื้อเก้าศูนย์นี่หรือหกศูนย์เด้อนะครับ
แม่นก็ก็คืองวดก่อนนี่ล่ะ
ครับเลขตัวเดียวกันเนาะยายเนาะ
งวดก่อนก็ซื้อห้าสองสองห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าลองลงมาเป็นห้าหนึ่ง
อืมก็เลยถึงหาหนึ่ง
ก็เลยถือห้าหนึ่ง
นะครับหกหนึ่ง
นี่แหละมันก็ลองจั่งซี้ล่ะ
ตัวมีตัวร่องไว้เนาะยายเนาะ
ความฝันเนาะมันก็บ่มั่นคงเนาะ
ครับผมก็สิบหกหกสิบก็ซื้อนำเด้อ
บ่มีฮากเพิ่นว่านั่น
เนี่ยว่ามีห่างเนาะยายเนาะ
เงินเทวดา เทวดาเพิ่นโปรดเพิ่นจั่งให้เด้
อืม ครับ
เพิ่น
แต่ก็ถือยังสิบ่เท่าแต่ว่าบ่ได้หลาย
แม่น บ่ได้หลายส่ำเงินเรานั่นล่ะ
ก็ได้เทื่อละเศร้าเนาะพอได้ซื้อในอยู่ในกินทุกแม่กิน
แม่นพอได้ซื้อให้พ่อใหญ่อันนี้ล่ะ
อืมนะครับเราก็ป่วยเนาะ
อืมซื้อไข่ซื้อหยังสู่เลากิน
อืมนะครับ
เลากินกับไข่
กินไข่เนาะ
แม่น
อืมเราก็บ่ปวดหยังเนาะบ่เจ็บบ่ปวดหยังเนาะ
บ่มีแต่ขาแข็งนี่ตั้งแต่หัวเข่าลงมาแข็งเบิดเดะสองขานี่
อืมอืมขาแข็งมันบ่ค่อยได้ย่างเทื่อเลยยาย
แม่นแข็งคือลำไม้ไผ่แห้ง
เฮาก็ เฮาก็น้ำมันทาแล้วก็บีบๆกำคันพอ
บีบอยู่
พอเลียนลมมันแล่น
อืมคั้นบอกเลายกขึ้นแข็งแข็งแดงไม่ปวดเลย
กระตุ้น อืม คือคานบ่ได้ย่าง
แม่น
ให้แม่นใกล้ใกล้ขังซุ่ม
แม่นเป็นจั่งซั้น
มันลักษณะเดียวกันเหรอยาย
คือไม้แห้งนี่แหม
ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ออกกำลังกายขาเขาบ่ได้ขยับเลียนลมบ่อยากเดินนะครับ
ยามเช้าก็จมหัวลุก
อืม อ้าวขอบคุณยายหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันพี่น้องเอฟ
นั่ง จ้ะ
ซี ให้ เอฟ ซี ชมมานำเด้อครับในมื้อนี้
สาธุเทวดาก็ได้
เฮงๆปังๆร่ำๆรวยกันสุขสุขคนนำ
เทวดาก็ได้ปู่ก็ได้
แม่ไพ่เด้อนะครับก็ได้มากก็จะมาซอยสามีเนี่ยล่ะครับ
มาจุนเจือครอบครัวนี่ล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ